ช่วยที่ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นมีฐานะที่ดีขึ้น เพราะเขาประสบความสำเร็จและยังคงเป็นนักเขียนที่เรียกว่า super double selling bestseller ทีเดียวกับหนังสือเล่มนี้นะครับ ขยันทุกที่ปีเดียวรวย คุณธเนศวงศาสวัสดีครับ ย้ำความสำเร็จหน้าที่คืออะไรครับ
หน้าที่ตอนนี้ส่งต่อความสำเร็จฮะช่วย
ครับ
ช่วยคนสำเร็จฮะ
ครับผม
ครับเราไม่ขายไม่ขอไม่ง้อไม่ตื้อเราทำแบบสั้นง่ายสบายรวยเราไม่ทำแบบยาวยากลำบากจนนะ
โอ้โห
พูดสามเรื่องเอาไปทำอะไรก็สำเร็จ
ครับผม
นะสอนเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ทำมาหกปีฮะ
บริษัทนี้ หกปี
หกปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
นะ ครับ รายได้สะใจไหมครับ
ก็เกินคาดเข็มขัดสั้นฮะ
<laughs>
เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากช่วยคนที่เดินตามให้ประสบความสำเร็จอย่างน้อยหนึ่งล้านคน
โอ้โห
ให้มีรายได้เดือนละหนึ่งแสนนะ
หนึ่งแสนบาทเฉพาะคนไทยต่อเดือน
ก็คนในทีมงานนะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ผมมีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเพราะใต้องค์กรผมเนี่ยมีประมาณตอนนี้สองแสนกว่าคน
สองแสนกว่าคน
เราก็ได้รู้ว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เราเราสามารถกำหนดรายได้เองได้
อืม ครับ
คือสิ่งที่ผมต้องการคืออิสรภาพเรื่องเงิน
ครับ
อิสรภาพเรื่องเวลา
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมเป็นลูกจ้างเนี่ยผมจะไม่ไม่มีอิสรภาพเรื่องเวลา
ครับ
นะผมกินเงินเดือนผมไม่มีอิสรภาพเรื่องเงิน
ครับ
แต่ผมมาทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ network เนี่ย ผมสามารถกำหนดรายได้เองได้ช่วงนั้นก็มีรายได้เดือนประมาณ
อ๋อ
สองแสน
โอ้โห
นะครับ เทคนิคเนี่ยนะฮะเราต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จเราต้องหาต้นแบบหาโค้ชนะ
ครับ
เราต้องสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จนะทำยังไงนะเราต้องเรียนรู้ครับเธอบอกเรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยวันละนิดวันละนิด
ฮะ
ดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง
โอ้
ใหญ่แล้วไม่ต้องสงสัย
อ่า
นะในเมื่อคนอื่นทำได้เราต้องทำได้
ทำได้ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆ
ครับตอนนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดนะฮะก็คืออยากช่วยคนไทยหนึ่งล้านคนนะให้มีรายได้เดือนละหนึ่งแสน
โอ้โห
ผมมีผลลัพธ์แบบนี้ผมก็น่าจะช่วยได้เพราะผมมี how to อยู่ผมมีรู้วิธีอยู่
ครับ
แต่คนที่เข้ามาจะสำเร็จก็คือต้องเชื่อ
ครับ
นะแค่นั้นเอง
ครับผม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเคล็ดลับก็มีอยู่ในนี้นะฮะ
อทททำทันทีถ้าขยันถูกที่ปีเดียวรวยครับ
โอ้โห สุดยอดนะครับ